ฤาษีหารเช้านี้ ยายกะติกถวายหมากหุ่งสุก ไข่สามฟอง ข้าวเหนียวหนึ่งกระติก แล้วก็ถวายบุญให้น้องชายเป็นฤาษีด้วยการเจริญพุทโธพุทโธ แล้วเพิ่นสิอุทิศบุญให้กับน้องชาย ให้น้องชายร่ำรวย ยายกะติกนี่เป็นเหมือนกับเป็นคุณแม่ราศีเลี้ยงน้องชายตั้งแต่ปหนึ่งก่อนจะเข้าโรงเรียนซ้ำ ก่อนจะเข้าปหนึ่งก็มาหาบหน่อไม้ตำแจ่วไปขายตลาด เอาเงินมาส่งน้องชายฤาษี บัดนี้จนเป็นครูเป็นบาเกษียณมาแล้ว ต้องมาตอบแทนบุญคุณให้พี่สาวเห็นธรรมะ ให้เห็นพุทโธ ให้ลืมอันหน่อไม้ทั้งหลาย ให้มีแต่พุทโธพุทโธพุทโธ นี่จนกว่าฤาษีจะกินข้าวอิ่มนี่ ประมาณสามสิบนาที กินช้าได้บ่ได้กินไวนะ ให้ท่องพุทโธพุทโธ ให้เห็นพระธาตุพนม ให้เห็นพระธาตุศรีคุณ ให้เห็นแสงสว่างอยู่ในหน้าผากหันเมื่อวานนี้เปิดให้แล้ว แสงสว่างจากพระธาตุศรีคุณพุ่งเข้ามาใส่หน้าผาก วาบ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 บ่อนใดเจ็บบ่อนใดปวด บ่อนใดที่กระดูกหลังมันคด บ่อนใดที่เจ็บป่วยในสังขารแข้งขา มีแสงสีทองพุ่งเข้าไปหาวาบวาบวาบอยู่ เอาพุทโธเข้าไป พุทโธแห่งแจ้งขึ้น แจ้งขึ้น แจ้งขึ้น เออเอาฤาษีจะฉันภัตตาหารเอาบุญให้ก่อน